สวัสดีค่ะสำเร็จเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ตอนนี้สำเร็จอยู่ที่นารายใหญ่เนาะเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์อ่ามะเขือแกไปแล้ว ก็มาดูตรงนี้ว่า ถั่วฝักยาวแกแกเก็บไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เมื่อเช้าก็ไปส่งตลาดหลายรอบเนาะค่ะ มาตามมาดูเจ้าของสวนค่ะเชิญมาค่ะ โอ้ยปลูกอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้นี่ผสมผสานข่มขืนกันหมดแล้วเนี่ย มาดู <laughs> อันนี้ถั่วฝักยาว
โอ้
อันนี้แตงกวา
แตงกวา
นี่ดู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 มาดูตรงนี้ก่อนยังไม่สัมภาษณ์เจ้าของอยากให้มาดู ดูลูกแตงกวานะคะ ทุกข้อเลยเดี๋ยวดูสิ อุ้ยเอาสัมภาษณ์เจ้าของสวนไป เจ้าของสวนจ๋า
จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หัดคนเดิมเนาะ
จ้า
ที่นี่นารายใหญ่บุรีรัมย์เหมือนเดิม
จ้า
พูดให้ฟังหน่อยโสมแดง ประทับใจเอาพูดมาให้หมดเลยค่ะ
ประทับใจใช้หลายปีแล้วจ้าสิบกว่าสิบปีแล้วมั้งจ้า
จะถึงสิบปีแล้วเนาะ
จ้าแปดแปดปี
ใช้ยังไงคะกับถั่วฝักยาวเนี่ยอัตราการใช้
ก็ใช้ครึ่งฝาแดงจ้ะ
ครึ่งฝาแดงเหมือนเดิม
จ้า
ฉีดกี่วันครั้งคะ
ทิศหนึ่งใส่ทีค่ะฉีดที
อาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่ง
อืม
จ้า
แล้วก็ถั่วฝักยาวตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วคะ
ก็สอง สองเดือนนะมั้งตั้งแต่ปลูกมาสองเดือนได้เด็ดทุก
สองเดือน สองเดือนเนาะตั้งแต่ปลูกมาแต่เก็บมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเนาะ
จ้าต้นเดือน
ตอนนี้เก็บทุกวัน
จ้าทุกวันถ้าไม่เด็ดทุกวันก็โต
เมื่อ เมื่อเช้าไปส่งมาแล้วใช่ไหมหลายรอบแล้วเนาะ
ค่ะจ้ะจ้า
สุดยอดจริงๆเนาะโสมแดงดูออกลูกนี่ขนาดเก็บไปแล้วก็ยังเยอะต้องเก็บอีกพรุ่งนี้ก็ต้องเก็บเหมือนเดิมเนาะ
สองรอบ จ้าจ้า
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพนไปดูตรงนู้นนิดหนึ่ง นี่ค่ะ มาดูเลยค่ะ นี่นี่นี่คือผสมผสานทั้งฝักแดงฝักขาวเต็มไปหมดนี่เนี่ยตรงนี้ก็มีแตงกวาด้วยเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆเนาะประทับใจโสมแดงให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
จ้า
ขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์คขอบคุณท่านเอ็มดีพิสารกิจอิทธิที่ผลิตโสมแดงให้ชาวเกษตรกรได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะโสมแดงรู้จัก
จ้า จากไม่รู้
ไม่รู้จนใครรู้จักเรา
ไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี โอ
โอ้
เย่ค่ะ